สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับครูสุชาดาคงทรัพย์หรือครูองุ่นนะคะ และวันนี้ครูองุ่นมีความรู้ดีๆเกี่ยวกับศิลปะมาฝากนักเรียนทุกคนค่ะ นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางครั้งเวลาที่เราวาดรูปออกมานั้น ดูไม่น่าสนใจไม่น่าดึงดูดเลย และวันนี้ครูองุ่นจะพานักเรียนมาแก้ไขปัญหาตรงนี้กัน โดยใช้หลักการจัดองค์ประกอบภาพ จะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ และการจัดองค์ประกอบภาพที่ครูองุ่นนำมาในวันนี้นะคะ มีด้วยกัน2หลักการก็คือ 1. การจัดองค์ประกอบศิลป์และ 2 คือจังหวะและตำแหน่งค่ะ เรามาเริ่มกันในเรื่องที่ 1 กันก่อนเลยค่ะ
การจัดองค์ประกอบศิลป์ คือการนำทัศนธาตุได้แก่ จุด เส้น สี รูปร่างรูปทรง แสงเงา พื้นที่ว่าง และพื้นผิว มาประกอบเป็นผลงานศิลปะ เช่น งานจิตรกรรม งานประติมากรรม และงานสถาปัตยกรรม โดยใช้หลักการจัดดังนี้ค่ะ 1. เอกภาพ 2. ความสมดุล 3. จุดเด่น 4. ความกลมกลืน 5. ความขัดแย้ง ความหมายแต่ละอย่างมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เอกภาพหรือ Unity หมายถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ไม่สามารถแบ่งแยกกันได้ เป็นการจัดองค์ประกอบที่มีความเกี่ยวข้องกัน ซึ่งสามารถสื่อความหมายและอารมณ์ความรู้สึกได้อย่างชัดเจน สามารถทำได้หลายวิธีดังนี้ 1. วิธีการสัมผัส คือการนำรูปร่างรูปทรงมาสัมผัสกันในลักษณะต่างๆ ตัวอย่างผลงานนะคะ 2. วิธีการทับซ้อน คือการนำเอารูปร่างรูปทรงมาทับซ้อนกันให้เกิดความเป็นเอกภาพ และครูองุ่นมีตัวอย่างผลงานที่ใช้หลักการทับซ้อนมาให้นักเรียนดูนะคะ และ 3. วิธีการจัดกลุ่ม คือการนำเอารูปร่างรูปทรงมาจัดเป็นกลุ่มแบบเดียวกัน ตัวอย่างนะคะ ต่อมาคือความสมดุลหรือภาษาอังกฤษคือ balance นะคะ หมายถึงการนำเอาทัศนธาตุมาจัดองค์ประกอบศิลป์ให้มีความประสานกลมกลืน ความพอดีของรูปในผลงานศิลปะ แบ่งออกเป็น2ลักษณะคือ 1. ความสมดุลแบบสองข้างเท่ากัน หรือ symmetrical balance นะคะ คือการจัดผลงานศิลปะให้ทั้งสองข้างของแกนสมมาตรมีขนาด สัดส่วน น้ำหนักที่เท่ากัน หรือมีรูปแบบเหมือนกัน นิยมใช้ในงานสถาปัตยกรรม หรืองานเขียนไทย ดังภาพตัวอย่างนะคะ 2. ความสมดุลแบบสองข้างไม่เท่ากัน หรือ asymmetrical balance คือการนำเอาทัศนธาตุทางทัศนศิลป์มาจัดองค์ประกอบใหม่ ซึ่งซ้ายขวาสองข้างไม่เหมือนกันนะคะ ใช้รูปร่างรูปทรงที่ไม่เหมือนกัน แต่ให้ความรู้สึกที่สมดุลกัน นิยมใช้ในงานประเภทจิตรกรรม ดังตัวอย่างนะคะ ในการจัดองค์ประกอบของภาพที่สำคัญมากอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือจุดเด่นหรือ dominance เป็นส่วนที่ปรากฏชัดเจนที่สุดในผลงานศิลปะ ตำแหน่งของจุดเด่นที่ดีมักจะวางไว้ส่วนหน้านะคะ และไม่นิยมวางไว้ตรงกลางภาพพอดีเป๊ะ เพราะจะทำให้รูปภาพนั้นดูไม่มีการเคลื่อนไหวค่ะ จุดเด่นที่ดีควรกินเนื้อที่ภาพประมาณ 20-30% ของภาพทั้งหมดนะคะ ดังตัวอย่างค่ะ ภาพแรกที่นักเรียนเห็นนะคะ เป็นการสร้างจุดเด่นด้วยขนาดที่ใหญ่ โดยการนำรูปร่างรูปทรงของมะพร้าวที่แตกต่างกันจากฉากหลังมาใช้แล้วก็ทำให้ผลงานมีจุดเด่นที่ใหญ่และชัดเจนมากค่ะ และในภาพนี้ยังมีการใช้สีคู่ตรงข้ามที่ตัดกันเป็นจุดเด่นอีก 20% ของภาพด้วยค่ะ ต่อมานะคะ คือความกลมกลืนหรือ Harmony หมายถึงการนำเอาทัศนธาตุทางศิลปะมาจัดองค์ประกอบศิลป์ให้มีความสัมพันธ์กัน กลมกลืนกันเข้าด้วยกันได้ดี ไม่ขัดแย้งกัน ซึ่งสามารถกลมกลืนกันได้ด้วยเส้น รูปร่างรูปทรง ขนาดสัดส่วน สี ลักษณะผิว แสงเงา เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ภาพแรกนะคะ เป็นภาพที่แสดงความกลมกลืนกันด้วยเส้น และเส้นที่ใช้ส่วนใหญ่เป็นเส้นลักษณะโค้งค่ะ ซึ่งเป็นลักษณะเดียวกันเป็นรูปนามธรรม ภาพที่2 เป็นภาพที่แสดงความกลมกลืนกันด้วยรูปร่างรูปทรง สังเกตที่ผีเสื้อและดอกไม้นะคะ จะมีรูปทรงที่เหมือนกัน ภาพชิ้นนี้เป็นเทคนิคการพิมพ์ภาพนะคะ ต่อมานะคะ เป็นภาพแสดงความกลมกลืนกันด้วยขนาดและสัดส่วน ที่มีรูปผลไม้เป็นรูปวงกลมเหมือนกัน ขนาดใกล้เคียงกันค่ะ ต่อมาเป็นภาพแสดงความกลมกลืนกันด้วยสีนะคะ ซึ่งสีที่ใช้เป็นสีโทนเย็น มีสีน้ำเงิน สีม่วง สีเขียว เสริมด้วยสีขาวและสีดำ ซึ่งเป็นการใช้โทนสีเดียวกัน ที่ทำให้ภาพนี้เป็นความรู้สึกของตอนเย็นชัดเจนมากค่ะ สำหรับความกลมกลืนกันด้วยลักษณะผิว หรือเรียกง่ายๆว่าพื้นผิวนะคะ ภาพที่นักเรียนเห็นเป็นภาพที่แสดงความรู้สึกของพื้นผิวขรุขระ ตรงส่วนของต้นไม้ ใบไม้ ทุ่งดอกไม้ รวมทั้งตัวบ้านค่ะ เกิดจากการสร้างสรรค์ของศิลปินที่ต้องการสร้างงานจิตรกรรมแบบ2มิติ ให้เกิดความรู้สึกเหมือนจริงในลักษณะ3มิติค่ะ และสุดท้ายนะคะ คือความกลมกลืนกันด้วยแสงเงา เป็นการไล่น้ำหนักอ่อนเข้มด้วยดินสอ เทคนิคนี้เรียกว่าการ drawing ค่ะ เมื่อมีความกลมกลืนกันแล้ว ก็ต้องมีความขัดแย้งที่ตรงข้าม องค์ประกอบศิลป์อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญก็คือความขัดแย้งหรือ opposition เป็นการนำทัศนธาตุมาจัดองค์ประกอบศิลป์ให้เกิดการตัดกันหรือขัดแย้งกัน เพื่อลดความกลมกลืนบ้าง เพราะความกลมกลืนที่มากเกินไปอาจจะทำให้ดูจืดชืดน่าเบื่อหน่ายค่ะ ความขัดแย้งที่พอเหมาะจะช่วยให้งานดูมีชีวิตชีวา น่าสนใจ น่าตื่นเต้นมากขึ้น ความขัดแย้งในงานศิลปะที่เหมาะสมควรอยู่ที่ประมาณ 10-20% เพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับผลงานมากขึ้นค่ะ การเกิดความขัดแย้งก็จะตรงข้ามกับความกลมกลืน คือ ขัดแย้งด้วยเส้น ขัดแย้งด้วยสี ขัดแย้งด้วยรูปร่างรูปทรง ขัดแย้งด้วยขนาดสัดส่วน ขัดแย้งด้วยลักษณะพื้นผิว เป็นต้นค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ นี่เป็นความขัดแย้งด้วยเส้นที่ใช้ลักษณะของเส้นตรงและเส้นโค้ง สัดส่วนเท่าๆกันเลยค่ะ ต่อมาคือการขัดแย้งด้วยสีนะคะ ซึ่งสีเหลืองและสีม่วงก็เป็นสีคู่ตรงข้าม สัดส่วนประมาณ 40-60% นักเรียนสามารถนำหลักการสีคู่ตรงข้ามนี้ไปใช้ในงานทัศนศิลป์ของตนเองได้นะคะ ต่อมาเป็นภาพตัวอย่างการขัดแย้งด้วยรูปร่างรูปทรง ในภาพเราจะเห็นว่าพื้นหลังที่ใช้รูปร่างสามเหลี่ยมตัดกันไปมา จุดเด่นจะใช้รูปทรงกลม ตัวของการ์ตูนจะตัดกันกับพื้นหลังมากๆเลยค่ะ และภาพต่อมานะคะ เป็นภาพการขัดแย้งกันด้วยขนาดนะคะ เราจะเห็นว่าขนาดของแตงโมนั้นมีขนาดใหญ่มาก ส่วนส้มกับแอปเปิลจะมีขนาดเล็กแตกต่างกันชัดเจนเลยค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ คือการขัดแย้งกันด้วยพื้นผิวที่ใช้พื้นผิวเรียบตัดกับพื้นผิวหยาบอย่างชัดเจนเช่นเดียวกันค่ะ
เห็นไหมล่ะคะว่าการจัดองค์ประกอบศิลป์นั้นมีความสำคัญมาก แค่เราขยับจุดเด่นขยับนิดขยับหน่อย จับคู่สีที่กลมกลืนกัน สีที่ตัดกันมาวางประกอบกันในงานทัศนศิลป์ แค่นี้ก็จะสร้างความน่าสนใจ และยังเกิดคุณค่าด้านความสวยงามเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แต่เอ๊ะ นักเรียนลืมอะไรหรือเปล่าคะ การจัดองค์ประกอบภาพยังเหลืออีกหนึ่งอย่างที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าการจัดองค์ประกอบศิลป์นะคะ นั่นก็คือจังหวะและตำแหน่งค่ะ จะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ
จังหวะ เป็นช่วงจังหวะความห่างของความสัมพันธ์ต่อเนื่องที่สม่ำเสมอและไม่สม่ำเสมอของทัศนธาตุ สามารถรับรู้ได้ทางการมองเห็น ปรากฏในธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และงานทัศนศิลป์ แบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะคะ 1. จังหวะที่ซ้ำกัน 2. จังหวะที่ต่อเนื่อง 3. จังหวะที่ต่อเนื่องก้าวหน้า สรุปนะคะ ในสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ ถ้านักเรียนสังเกตให้ดีก็จะพบว่าจังหวะและตำแหน่งของสิ่งต่างๆในธรรมชาติได้มีการจัดวางอย่างลงตัว ทั้งรูปร่าง รูปทรง เส้น และสีสัน ปรากฏเป็นระยะต่างๆ ทำให้เกิดเป็นจังหวะที่สวยงามนะคะ เมื่อกี้เราเรียนรู้กันเรื่องจังหวะไปแล้ว มาต่อกันเรื่องของตำแหน่งกันนะคะ ตำแหน่งหมายถึงที่อยู่หรือที่ตั้งของสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มองเห็น ซึ่งเป็นจุดสนใจหรือว่าเป็นจุดเด่นในงานศิลปะ สามารถสังเกตได้โดยการใช้กรอบภาพ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 9 ส่วนเท่ากัน หรือเรียกกันว่าตาราง 9 ช่องนะคะ และเราก็จะเขียนหมายเลขกำกับไว้ที่จุดตัดแต่ละจุดค่ะ จะได้ทั้งหมด 5 หมายเลขตามภาพนะคะ ทริคการวางจุดเด่นนะคะ ถ้านักเรียนอยากให้ภาพรู้สึกมีการเคลื่อนไหวน่าสนใจ ควรวางจุดเด่นไว้ที่จุด 1 2 3 และ 4 หากต้องการให้ภาพดูหยุดนิ่ง สง่างาม แข็งแรง ควรวางจุดเด่นไว้ที่จุด 5 ค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างผลงานศิลปะที่มีการจัดวางจุดเด่นแต่ละตำแหน่งแต่ละที่กันดูนะคะ แล้วนักเรียนลองทายดูสิว่าภาพที่เห็นจุดเด่นอยู่ตำแหน่งที่หมายเลขใด ตัวอย่างภาพแรกนะคะ ภาพนี้นะคะ จุดเด่นของตำแหน่งอยู่ที่หมายเลข 2 และ 3 เป็นการจัดภาพที่มักได้รับความนิยมมากที่สุดเลยค่ะ เพราะด้านข้างของภาพนะคะ จะได้ดูไม่อึดอัดมากเกินไปด้วย ตัวอย่างต่อมานะคะ ภาพนี้วางจุดเด่นอย่างเด่นชัดไว้ตรงกลางพอดีของภาพคือตำแหน่งที่ 5 ทำให้รู้สึกทุกอย่างรอบๆของภาพนะคะ เหมือนหยุดนิ่ง และยิ่งเสริมให้เป็นจุดเด่นที่ดูสง่างามและมั่นคงมากเลยค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ จุดเด่นของภาพนี้ถูกวางไว้ที่ตำแหน่งหมายเลข 1 และ 4 เป็นการจัดวางตำแหน่งที่ให้ความรู้สึกลึกลับ มีเรื่องราว เพราะสายตาของเราจะไปรวมกันอยู่ที่จุดเดียวเลยค่ะ
นักเรียนเห็นไหมล่ะคะ ว่าจังหวะและการวางตำแหน่งของจุดเด่นนั้นก็มีความสำคัญมากเช่นกัน เพราะนอกจากมุมมองจะสวยขึ้นแล้ว ยังสามารถถ่ายทอดความรู้สึกของศิลปิน ผู้สร้างสรรค์ผลงานได้อีกด้วยค่ะ และการวางตำแหน่งนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ใช้กับการวาดภาพอย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังสามารถใช้กับงานศิลปะได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการปั้น ภาพพิมพ์ การถ่ายภาพ และงานออกแบบโปสเตอร์ หรือสื่อโฆษณาทุกอย่าง รวมทั้งงานสถาปัตยกรรมด้วยค่ะ เอาละค่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ ครูองุ่นก็อยากจะให้นักเรียนนั้นได้ลองฝึกสร้างสรรค์ผลงานศิลปะในรูปแบบที่นักเรียนชอบ จากหลักความรู้การจัดองค์ประกอบศิลป์และการจัดวางจังหวะและตำแหน่งของจุดเด่นที่ครูองุ่นได้บอกไปแล้วนะคะ และครูองุ่นหวังว่านักเรียนคงจะนำเทคนิคดีๆ เหล่านี้ไปใช้และบอกต่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้อื่นนะคะ ครั้งต่อไปเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องอะไรกันนั้น อย่าลืมติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ